สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย ไชย์สกุลวงศ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 เลขที่ 12 โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม ราชมังคลาภิเษกสาขาที่อยากเรียนต่อคือสาขาเกมและสื่อ Interactive เพราะชอบเล่นเกมและอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ดิฉันนางสาววิไลวรรณ อาจสูงเนินนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6/4 ที่โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคมราชมังคลาภิเษกค่ะ แล้วก็คณะที่ดิฉันใฝ่ฝันอยากจะเข้าก็คือคณะ อักษรศาสตร์นะคะ เพราะว่าดิฉันมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเป็นนักเขียนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายธีรพัฒน์ มาลัย อยู่ม.6/4 เลขที่ 11 ครับ สถานที่ที่ศึกษาต่อก็คือเทคนิคเชียงรายครับ
ก็คือประเทศไต้หวันค่ะ เมืองหลวงของประเทศไต้หวันนะคะ ก็คือเมืองไทเปนะคะ ไทเปคือเมืองหลวงของไต้หวัน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะไต้หวันนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการทางการเมืองค่ะ แล้วก็ อีกทั้งยังเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่มีความเป็นสากลนะคะ ไทเปมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 2,600,000 คนค่ะ แล้วก็ ตึกไทเปนะคะ เป็นตึกที่เรารู้จักก็คือ 101 ไทเป หรือว่า 101 Tower นะคะ ซึ่งเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก มีระบบรถไฟฟ้าที่สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศในค่ำคืนที่คึกคักสนุกสนานค่ะ มีอาหารนานาชาติด้วยนะคะ ก็ และเป็นเมืองหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ในทวีปเอเชียที่มีย่านการค้าที่คับคั่งที่สุดค่ะ
ดวงดาวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้คือนิทานดวงดาวราศีกัน เป็นราศีที่ 6 ตามตำราโหราศาสตร์ตะวัน ตกอยู่ระหว่างราศีสิงห์กับราศีตุล มีสัญลักษณ์เป็นหญิงพรหมจารีช่วงวันที่ครอบคลุมราศีกันนั้น ในแบบสายนั้นจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 23 สิงหาถึง 23 กันยา
สกุลเงินของไต้หวันนะคะก็คือดอลลาร์ไต้หวันค่ะ แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อโควิดก็อยู่ที่ 16,226 นะคะ ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 844 คนค่ะ
ใบตองที่ผมอยากจะเผยแผ่ในต่างประเทศนะครับ คือ ถ้วยกระทงครับ เพราะว่าสามารถทำได้ง่ายและ มีประโยชน์ในการย่อยสามารถย่อยสลายได้และมีประโยชน์ไม่เป็นภัยต่อธรรมชาติครับ
อาหารประจำชาติของไต้หวันนะคะ ก็คืออาหารบาหวันค่ะ บาหวันเป็นอาหารของเล่นของไต้หวันนะคะ ที่มีขนาดผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 6.8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เชื่อกันว่า บาหวานได้เกิดขึ้นในครั้งแรกในเมืองเป่ยตงของไต้หวัน โดยที่มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่าฟางเหวินหยง ซึ่งปรุงขึ้นมาสำหรับการบรรเทาภัยพิบัติในช่วงปลายของราชวงศ์ฉิงในปีคศ 1644 ถึง 1912 นะคะ และได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆของไต้หวัน และได้กลายเป็นอาหารประจำชาติค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของไต้หวันนะคะ ก็คือเขาช้าง หรือที่เราเรียกกันว่าช่างซางนะคะ ช่างก็คือต้าช่างภาษาจีนค่ะ แล้วก็ซางก็คือภูเขานะคะ เป็นหนึ่งในใจกลางเมืองของไทเปค่ะ มีวิวกว้างค่ะ ยอดเขาที่รายรอบด้วยวิวตัวเมืองและภูมิประเทศธรรมชาตินะคะ สามารถไปได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ เมื่อเดินขึ้นเขานะคะ ก็จะพบกับวิวตึกไทเป 101 นะคะ ซึ่งเป็นตึกกาฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะคะ ทิวทัศน์แม่น้ำสามสายของไทเปค่ะ
The attraction is that Kaohsiung is one of the city centers and there is also a wide view of the mountain peaks that surround the city and view the three rivers of Taipei. Taiwan's national food, baoan, is a Taiwanese snack. It has spread to various areas of Taiwan and has become a national dish. The founder is listening to the fruit, which is straight up. For disaster relief during the Qing Dynasty. Taipei is the capital city of Taiwan, located in the northern part of Taiwan Island.